บทที่18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถิยังวิหารติเชตเวนะเชตวเนอนาถปินทิกัสะอารามตะตตะโขภะควาพิกขูอามันเตสิพิกขวติพระทันเตติเตพิกขูภะควะโตปจโสสุงภะควาเอตะทโวจะ เมตายะพิกเวเจโต ARY มุติยาอาศวิตายะภาวิตายะพะหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะเอกะทัสานิสังสาปฏิกังขากะตะเมเอกทัศะสุขังสุงปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินางปัสสติมนุษสานางปิโยโหติอมนุษสานางปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอิวาสวิสังวาสถังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอาสามุลละโหออกาลังกะโรติอุตริงอปะติวิชันโตพรหมะโลกูปะโคหิโหติ เมตายะพิกเวเจตุเจโตมุติยะอเสวิตายะภาวิตายะพระหุริกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสัมารทายะอิเมเอกาทศานิสังสาปฏิกังขาอัธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติอัธิอโอทิโสภราณาเมตตาเจโตมุติ อธิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการลหิเอาทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการลหิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการลหิอนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการลหิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติ กาตาเมหิปจจหากาเลยหิอนุทิโสปรณาเมตตาเจโตมุติสเพสัตาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตรนักริหะลันตุสัเพปานาอเวลาพยาปชาอีคาสุขีตนะงนัริหะลันตุสเพปูตาอเวลาพยาปชาอีคาสุขีตนะงนัริหะลันตุสเพปุคลาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตรนักริหะลันตุสเพออตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตรนักริหะลันตุติ อิเมหิปัจหาการหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิกตะสัตหาการหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติสัภาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตระหนัรันตุสพเพปุริสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระหนัระหันตุสภเพอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระหนัระหันตุสภเพอนริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตระหนัระหันตุสัเเพเทวาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตระหนักระลันตุ ส usa, a a a, ya, ัพเพมนุษยสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังห์พระลันตุสัพเพวินิปติกาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตังห์พระลันตุติอิเมหิสัตหากาเรหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกตะเมหิทัศหากาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติสัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังห์พระลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตังหพระลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายัสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังพประหันตุสัพเพทักขินายะทิสายัสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังพประหันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายัสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังพประหันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายัสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังพประหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายัสตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังพประหันตุ สพเทขินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตังหพระลันตุสพเเหติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตังหพระลันตุสภเอุปริมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตังห์พระลันตุสภเปลติยายะทิสายะปานาเวลาพยาปัานีคาสุขีตังห์พระลันตุสพเปัจิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัานีคาสุขีตังห์พระลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังหรหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังหรละรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตัณหรละรันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังหรละรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังหรหะรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตระหะัันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาประชานีคาสุขีตระหะัรันตุสัพเพอุตริมายะทิสายะปานาเวลาพยาประชานีคาสุขีตระหะัรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตระหะักัลตุสัพเพปัชิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตระหนักันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปะชาอนิคาสุขีตัะหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปูตาเวลาพยาปะชาอนิคาสุขีตัะหะลันตุสัพเพปุรติมายะทิอนุทิสายะภูตาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัะหะลันตุสัพเพปฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณระลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปะชาอนิคาสุขีตัะหะลันตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาประชาอณีคาสุขีตะนังพระอรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปะชาอณีคาสุขีตะนังพระอรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปะชาอนีคาสุขีตะนังพระอรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปะชาอนีคาสุขีตะนังพระอรันตุ สัพเพปัิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพิยาปชาานีคาสุขีตันังประหลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตังหะพระหลันตุสัพเพทกินายะทิสายะปุคลาอเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตังป์หระหลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพิยาปชาอานีคาสุขีตังป์พระหลันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพิยาปชาอานีคาสุขีตังป์ระหลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุกคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสสกีตะนักระหัดันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาประชาอนิคาสสขีตะนักระหัดันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสสขีตะนักระหัะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตะนังกระหัดลันตุ สพเปติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตะนัปริหะลันตุสพเปฏิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตะนังปริหะลันตุสพเพอ ah ุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตะนังปริหะลันตุสภเทคินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตะนังปริหะลันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังหพระหัันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังหพระลัันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตังหพระหัันตุสัพเพทักกินายะ อนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาปรยาปชาอริคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาปรยาปชาอนิี้าสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาปรยาปชาอริคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพพาปุรติมายะทิศายะอิทธิโยเวลาปรยาปชาอนิี้าสุขีตนังเปรหะลันตุ สภาปชิมายะที่สายะอิทิโยอเวลาอพยาประชาอนีคาสุขีตนังนัระหะลันตุสัภาอุตรายะที่สายะอิติโยอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนะหนักราหะลันตุสัภาทักกินายะที่สายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนะงนัระหะลันตุสภาปุรัตติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาประชาอนีคาสุขีตนะงนัระหะลันตุสัภาปัชิมายะอนุทิสายะอิทิโย อเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตหนัแระหันตุสภะอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตะหนัแระหันตุสัภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตหนัแระหันตุสัภาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตหนัแระหันตุสัภาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตระหนักปะหันตุ ส a a ัพเพปุร yani ัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปะชาอนีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพิยาปะชาอนีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปะชาอณีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาพิยาปะชาอนีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพิยาปะชา อนิคาสุขีตะนังกระหันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักระหันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนักระหันตุ สพเหติมายะทิสายะปุริส si าอเวลาอภิยาประชาอนิคาส,สุขีตนังปริหะลันตุสภเอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะลันตุสพเุรัติมายะทิสายะอิอาริยาอเวลาอภิยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะลันตุสพเปปชิมายะทิสายะอาริยาอเวลาอภิยาประชาอนิคาสุขีตนังประหะลันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะนันตุสัพเพทักขีนายะทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะนันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะนันตุสัพเพปัฉิมายะอนุทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตนังพระหะนันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเอาเวลาอภยาประชา อนิคาสุขีตนักระหะลันตุสัพเพทกินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระงนัระหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระงนัระหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระงนัระหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนะอนาริยาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตระงนัระหะลันตุ สัพเพปัชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภิยาประชานีคาสุข oh ีตังแประหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตังหประหะลันตุสัพเพทคีนายะทิสายะอนาริยาเอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตังแประะลันตุสัพเพปุรติมายะอนาริยาอนุทิสาอนาริยาอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตังหประะลันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะอนาริยา เอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังแปรหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังแปรหะลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังแปรหะลันตุสัพเพอุปริยมายะทิสายะอนาริยา อเวลาอพยาประชาอานิคาสุขีตนังแพละลันตุสเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอานิคาสุขีตนังแพละลันตุสเพปัชิมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอานิคาสุขีตนังแพละลันตุสัเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอานิคาสุขีตนังแพละันตุสเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอานิคาสุขีตนังแพละลันตุ สเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัณหงเพรหะลันตุสภพปัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัณหเพลหะลันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัณห์เพลหะลันตุสภพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตัณห์เพลหะลันตุ สัพเพเหติมายะที่สายะเทวอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตังหะลันตุสัพเพอุปริมายะที่สายะเทวอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตังหะลันตุสัพเพปุรติมายะที่สายะมนุษสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตังหะลันตุสัพเพปชิมายะที่สายะมนุษสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังหะลันตุสัพเพอุตรายะที่สายะมนุษสา อเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพทักขีนายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอณิคาสุขีตัณห์พระลันตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสายะมนุษาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังแประลันตุสัพเพเหติมายะทิศายะมนุษาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังแประลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุษาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังแประลันตุสัพเพปุริตมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังแประลันตุสัพเพ ปฉิมายะที่สายะวินิปติกาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังพระอัลันตุสัเพออุตรายะที่สายะวินิปติกาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสัเพทักขีนายะที่สายะวินิปติกาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสัเพปุรัติมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาประชาอานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสัเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาประชา อนิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปะชาอนิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังเปรหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปะชาอนิคาสุขีตะนังเปรหะลันตุติ เมหิทัสหากาลิหิทิสาพรณนาเมตตาเจตุมุติสัพเพสังสัตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาสเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโนตุมาเวริโนสุขิโนหนตุ มาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหาการิหิสัเพสตาเมตายาติเมตตาตังทำมังเจตยะติติเจโตสัพพยาสัพพะพยาปาทะปะริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตมต,ติเมตตาจะเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมะวิหารณะนะวิหาระภาวนานิติตา บทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาทุกบทส่งทเทว,วดาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาสโสกปัตาจานิโสกาโหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังเทปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสภสัมปต,ติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทายะสีลังละขันตุสพ,พทา พระพาวนาพิรตาโหนตุคัตฉันตุเทวตาคตาบทที่20สัเพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระลับตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระลับตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระลับตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระลับตาปเจกานันจะอย่างพลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโส สัพเพพุธาพระปัตตาปเจกานจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุธาพระปัตตาปเจกานจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระธนัตไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวดดัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเขาถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอําอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐี เรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครู6 8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปู่ที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัตกศนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4คืออายุวน,นะสุขพะพลเทอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน